สวัสดีครับ นักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังวิธีการใช้ แนวทางครับของปรัชญาสโตอิกในการสร้างความสงบภายในครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สโตอิกนั้นเก่งนะครับ เขามีความเก่งเรื่องนี้เพราะว่า เจตนาของการ เรียกว่าเป็นคำสอนเป็นแนวคิดนะ ของสโตอิกนั้นต้องการครับให้เรามีความ สงบจากภายในครับ ถ้าสงบจากภายในเนี่ย มีความแข็งแกร่งจากภายในแล้ว เราจะ สยบ ความเคลื่อนไหวได้ครับ เราจะควบคุมตัวเองให้ดีขึ้นครับ เราจะ แข็งแกร่งครับ ท้าทายกับ กระแสของ ชีวิตได้มากขึ้นครับ เพราะโลกนี้ เต็มไปด้วยความ วุ่นวายครับ แล้วก็ไม่แน่นอนครับ ผมว่านะความจริงอะโลกโลกนี้ ความจริงของโลกนี้มีเพียงหนึ่งเดียวคือความไม่แน่นอนฮะ ถ้าเราสามารถยอมรับว่าโลกนี้ไม่แน่นอนได้นะ คุณจะไม่วุ่นวายละ คุณจะมีความสงบจากภายในเพราะว่าคุณไม่ต่อต้านมันฮะ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ เข้าใจยากนะทำ ทำความเข้าใจได้ยากเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ ซึ่งมนุษย์นั้นน่ะ มีความฉลาดครับ มีปัญญา มีปัญญาที่ไม่ยอมรับความจริงฮะ แต่ด้วยความที่เราไม่สามารถยอมรับความจริงอ่ะ เราต่อต้านธรรมชาติแหละมันทำให้ มนุษย์เนี่ยมีวิวัฒนาการที่เร็วมากครับ เร็วมาก จากแต่ก่อนเราเดินเท้าเนี่ยตอนนี้เราเราบินได้ละ เราบินได้เราเราขับรถได้เรามีตัวแทนในการพาเราไปได้เร็วขึ้นกว่าเดิมเนี่ย นี่เป็นข้อดีของการที่เราไม่ยอมแพ้ไม่ยอมรับความจริงครับ ทำให้เราก้าวหน้าครับ แต่อีกด้านหนึ่งครับที่ เราไม่ค่อยรู้คือว่า ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงนั้นน่ะ จะเกิดความทุกข์ครับ อ่อนแอจากภายในครับ หวั่นไหวจากภายในครับเนี่ย ดังนั้นเนี่ย ความฉลาดมนุษย์ เป็นเหมือนมีดสองคมครับ อีกคมหนึ่ง ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นครับแต่อีกคมหนึ่ง ทำให้เราทุกข์มากขึ้นครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะมีความสุขมากขึ้นและก็อยากใช้ความฉลาดมนุษย์ ให้ดีขึ้นนะต้องพยายามที่จะลดความทุกข์ด้วยปัญญาครับ ผมว่าปรัชญาสโตอิกนั้นช่วยได้ครับช่วยได้ แต่ว่าเป็นเป็นคำแนะนำในแบบที่ขวานผ่าซากนะฮะคือ คุณต้องยอมรับความจริงให้ได้ครับ ก็คล้ายกับปรัชญาพุทธเช่นกันนะฮะ ผมขอใช้คำว่าปรัชญาพุทธนะเพราะว่า ถ้าเป็นศาสนาแล้วมันจะเกินเลยฮะมันมันมัน มันจะ กลายเป็น อิทธิปาฏิหาริย์ไปฮะ ปรัชญาพุทธนั้นเรียบง่ายครับ เรียบง่ายและก็ใช้ได้จริงครับนะ สโตอิกกับปรัชญาพุทธนี่คล้ายกัน ผมเคยอ่านคร่าวๆผ่านมาว่าเนี่ยความจริงอะเซโนอะเซโนผู้ที่ก่อตั้งสโตอิกนั้นอะ เขาก็เคยเดินทางคือเขาเป็นพ่อค้าครับเดินทางรอบโลกนะ เขาเคย ไปที่อินเดียมาก่อนนะคิดว่าน่าจะได้ผลึกนะ ตกผลึกหรือไม่แน่ใจว่าทางสายกรีกนะนักปรัชญาสายกรีกนะ เขาก็ไปอินเดียมาแล้วก็ได้แนวคิดทางพุทธมาครับ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยคือทางพุทธกับทางเอ่อเรียกว่าเป็น ปรัชญาอินเดียครับปรัชญาเชิงจิตวิญญาณอินเดียนี่ก็มีความคล้ายกันนะบางทีอาจจะไม่ได้พุทธก็ได้ครับแต่ว่านั่นแหละ เป็นความคาบเกี่ยวกันฮะถือว่าผมมักจะมองว่าเออเนี่ยปรัชญาพุทธกับปรัชญาสโตอิกนั้นมีความ คล้ายคลึงกัน คล้ายคลึงกันนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของการ แข็งแกร่งจากภายในครับควบคุมตัวเอง เอาชนะความกลัวครับ ซึ่ง วิธีการมุมมองนั้น เหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีปฏิบัตินั้นอ่ะผมว่าถ้า ถ้าคุณเป็นพระฮะถ้าคุณเป็นพระทางพุทธเนี่ยแล้วคุณศึกษาสโตอิกนะผมว่า คุณจะได้แนวทางครับนะที่ที่มัน ที่มันมีเอาไปปฏิบัติใช้ง่ายขึ้นไปฝึกง่ายขึ้นนะ ผมว่าน่าจะทำให้ศาสนาคำสอนของทางพุทธศาสนาเนี่ยมัน มันช่วยคนได้มากขึ้นละกันครับแทนที่จะเรี่ยไรนะฮะ แต่ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ มันฝังรากลึกแล้วนะฮะ มาดูครับว่า ทางสโตอิกนั้นอ่ะเขามีแนวทางไงครับในการสร้างความสงบจากภายในครับนะ หนึ่งเขาบอกให้เรายอมรับสิ่งที่เราไม่สามารถคุมได้ครับ แยกแยะซะนะแยกแยะเป็นฮะ แยกแยะให้เป็นว่าสิ่งไหนเราควบคุมได้ สิ่งไหนเราควบคุมไม่ได้ครับแล้วฮะ อะไรที่คุณควบคุมไม่ได้นั้นปล่อยวางครับจบเลยครับแค่นี้ อะไรที่คุณควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยวางแค่นี้จบเลยครับ เพราะว่า ยิ่งคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณควบคุมได้ซึ่งมีน้อยนิดฮะ สมาธิความจดจ่อพลังงาน จะใช้น้อยลงครับ แน่นอนครับ ความสงบมีแน่นอนฮะมันไม่หวั่นไหวมันไม่ พูดง่ายๆครับเหมือนคุณทำงานมัลติทาสครับมันมีงานเยอะวุ่นวายเนี่ยรับรองว่าคุณ ไม่สุขไม่สงบสุขครับแต่ถ้าคุณโฟกัสเรื่องเดียวครับเนี่ยความสงบมาแล้วง่ายๆครับเนี่ย แยกแยะ สิ่งที่คุมได้กับไม่ได้แล้วก็โฟกัส ในสิ่งที่คุมได้ อะไรคุมไม่ได้ อะไรที่ไม่ขึ้นอยู่กับคุณครับปล่อยวางซะ ปล่อยวางซะอย่าไปยึดถือมันฮะแค่นี้ครับ งานขึ้นง่ายขึ้นครับ งานคุณง่ายขึ้นแหละ คุณจะมีความสงบนะครับต่อมาครับฝึกควบคุมอารมณ์ฮะ ควบคุมอารมณ์เนี่ยนะความจริงอะคำนี้เป็นสิ่งที่ ผมมองว่าการควบคุมอารมณ์ในที่นี้ ไม่หมายความว่าเราจะกดข่มอารมณ์นะไม่ใช่ครับ แต่ จะเป็นการเรียกว่า regulate ฮะ คือปรับฮะไม่ให้อารมณ์นั้นมันรุนแรงเหมือนกับ คุณเคยต้มน้ำใช่ไหมต้มน้ำในกาเดือดเนี่ยฮะ มันจะพ่นไอน้ำอย่าง อย่างรุนแรงตอนมันเดือดเนี่ย แค่คุณยกฝากาออกครับมันก็จะระบายครับเนี่ย การควบคุมอารมณ์ในเชิงสโตอิกนั้นเป็นเรื่องของการ manage อารมณ์ครับ รู้เท่าทันครับว่าเออนี่อารมณ์ลบแล้ว รู้เท่าทันว่าเริ่มเกิดอารมณ์แล้วก็พยายามที่จะ ลด แรงปะทุมันครับ ด้วยการทำความเข้าใจนะฮะ ด้วยความหาอะไรก็ตามมาเพื่อจะสลายมัน นี่ครับ นี่เป็นแนวทางที่จะทำให้คุณนั้นสงบจากภายในได้ครับ จริงอยู่ครับ ความ ความไม่พอใจอารมณ์นั้นมันปะทุจากภายในครับแต่ ถ้าเรา เข้าใจสิ่งที่สโตอิกบอกว่าความจริงแล้วน่ะ เหตุการณ์ภายนอกไม่ได้ทำให้เรา เกิดความทุกข์เกิดอารมณ์หรอกแต่มาจากการตีความของเรา ถ้าเราใช้ปัญญาในการสลายฮะ สลายการตีความเราให้เป็นบวกได้อารมณ์สลายตามนะฮะนี่ครับนี่เป็นเคล็ดลับที่สำคัญนะ ต่อมาครับ ใช้เหตุผลในการตัดสินใจครับนะฮะ ก็คือ อย่า มันก็มันก็สอดคล้องเข้าที่แล้วคือว่า ถ้าเราเนี่ยนะ มีอารมณ์ กับเหตุการณ์นะ แสดงว่าเราไม่ใช้เหตุผลละแต่ถ้าเรามีเหตุผลในการที่จะไปสลาย ความเชื่อ มุมมองเราให้มันเป็นบวกนะเนี่ย เหตุผลนะครับ ทำให้เราเห็นภาพรวม ได้ดีขึ้นฮะ เลือกวิธีดีขึ้นในการแก้ไขปัญหาครับนั่นแหละ พอเจอความยากลำบาก เราจะผ่านไปได้ครับนะฮะ ต่อมาครับฝึกเจริญสติครับ รู้เท่าทันครับ ความคิดตัวเอง อยู่กับปัจจุบันครับไม่หมกมุ่นกับอดีตหรืออนาคต อย่าหมกมุ่นกับความคิดที่ฟุ้งซ่านครับพูดง่ายๆคือหาอะไรทำซะ เพื่อให้จดจ่อกับปัจจุบันจดจ่อกับงานครับแค่นี้ก็มีความสงบนะครับนะฮะ ต่อมาครับ ปล่อยวางความคาดหวังครับ ความคาดหวังนั้น เป็นสิ่งที่ อยู่นอกเหนือการควบคุมเรานะครับ ความคาดหวังนั้นเป็นการพึ่งพาสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมเรา ถ้าเราไม่พึ่งพา สิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมเรา แน่นอนครับ สงบแน่นอนครับ เพราะว่าเราจะไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เจ็บปวด ไม่ทุกข์ครับ แล้วก็ไม่ตีความเหตุการณ์ ในแง่ที่ เป็นลบแน่นอนฮะ นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะ ถ้าคุณอยากจะมีความสงบจากภายในครับ แต่บอกว่านะ ต้องบอกว่ามันทำยากนะ เพราะว่า ธรรมชาติมนุษย์นั้นเราไม่ต้องการยอมรับสิ่งเนี้ย มันดูศิโรราบเกินไป ดูอ่อนแอเกินไป ดูยอมแพ้ง่ายเกินไป ชีวิตไร้สีสันเกินไปครับ นั่นแหละครับ มันจึงสวนทางกับความต้องการธรรมชาติมนุษย์ แต่ ถ้าคุณทำได้นะครับ คุณคิดต่างได้นะ และคุณพยายามที่จะ หาจุดลงตัวได้นะ ผมว่า คุณจะสงบมากขึ้นแน่นอนนะครับ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ